ทะเริงของราช มาตามที่วาด ที่วัง
เจ้าพี่
ไม่ทันได้ครอง เวียงวัง กลับมาทิ้งบัลลังก์ให้ร้อน
ข่าวพระดอน จากลา
เป็นไปไม่ได้
ต้องนั่ง
หม่อมผิดเองเสด็จพ่อ
น้ำตารินไหล
กฤษดา
อาจมีสับสน ก็ไกล ให้พี่นั้นตายเสียก่อนไม่ทันได้ระวัง ชีวิต เราทำผิด คันลอง ไม่งามเสงี่ยมเยี่ยมอ่อง แอบตั้งท้องอ่อนๆเหมือนกำพาชะตา ตก
เสด็จพ่อ
ไม่ทันได้ กอก เมียนอน
ก็หม่อมเสียใจ ก็หม่อมไม่สามารถช่วยเสด็จพี่พระดอนได้
สร้างความเสียใจกับพระองค์ทรงบุรินทร์พร้อมด้วยนันทยา
อย่าโทษตัวเองเช่นนั้นเลยพระเจ้าค่ะ พระองค์ท่าน
เสด็จพ่อ
ไม่ใช่ความผิดของพระองค์เลย
ไอ้กฤษดาคนนี้ผิดเอง ที่ดูแลเสด็จพี่ไม่ได้ พระแสงของลูกเสด็จพ่อหยิบเลยพระเจ้าค่ะ แล้วตัดหัวไอ้กฤษดาเสีย
ท่าน
เออหม่อมฉันผิดเอง
อย่าโทษตัวเองพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะเพคะเสด็จพ่อ
เสด็จพี่
เมื่อสิ้นเจ้าพี่พระดอนไป แล้วชีวิตของหม่อมฉันนันทยา หม่อมฉันจะอยู่ได้ยังไงเล่าเพคะ
นันทยา ในเวลานี้สิ้นพาราดอนไป
เสด็จพ่อ
พ่อก็คิดอะไรไม่ออกเหมือนกันละลูก ว่าพ่อจะทำการสิ่งใดต่อไปดี เจ้ามังปูโด
พระเจ้าค่ะ
เจ้ามีความคิดเห็นเป็นประการใดกันเล่า ช่วยชี้แนะข้าพเจ้าทีเถิด
ขอเดชะ ในเมื่อตอนนี้องค์พระดอนก็สิ้นสวรรคตไปแล้ว รัตนบัลลังก์หลวงก็ไร้ผู้สืบทอด เกล้ากระหม่อมฉันคิดว่าภายในวังหลวงแห่งนี้ ไม่มีใครอื่นที่จะเหมาะสมคู่ควร เท่ากับองค์ราชบุตรกฤษดาอีกแล้วพระเจ้าค่ะ
ราชครู